สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นรอบที่ 2 และเป็นรอบสุดท้ายนะครับในเรื่องของ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป ซึ่งผมเลื่อนเวลาจัดนิดหนึ่งนะครับจากเสาร์ที่ 16 เมษายน 65 เนี่ยเลื่อนเป็นอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 65 นะครับ เวลานะ 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อผ่าน LINE ID ผมนะครับ เสก9599 นะครับ ก็เนื้อหาสำคัญต้องบอกว่าสำคัญจริงๆนะท่านจะเข้าใจทั้งหมดสำหรับท่านที่พลาดการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะครับ ท่านจะเข้าใจนะปัญหาเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะครับสาระสำคัญนะความสำคัญของเงินนะการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคนะครับเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับเงินจากระบบธนาคารกลาง ปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบันนะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษนะครับเงินสกุลคริปโตและเงินดิจิตอลนะครับ Central Bank นะ Digital Currency นะครับบางท่านที่เคยพลาดนะการประชุมสัมมนาออนไลน์ผมตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะท่านตามในการสัมมนาออนไลน์นี้นะครับท่านจะรู้เข้าใจปัญหานะที่ลึกซึ้งในขณะนี้นะครับและสำหรับท่านที่นะผ่านการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมมา2ตอนที่แล้วรอตอนที่3นะรออีกไม่นานนะครับผมเห็นสัญญาณที่บีบอัดเข้ามานะว่ามันจะเกิด การ crash ในไม่ช้านี้นะติดตามกันนะครับนะตอนที่3ซึ่งจะทำหลังจากที่เกิดนะเหตุการณ์นะครับการเปลี่ยนแปลงแห่งศตวรรษนะได้ถูกจุดชนวนขึ้นแล้วนั่นเองนะครับติดตามนะครับ ครับคลิปนี้จะมาชวนคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งนะครับในยูเครนนะครับซึ่งจริงๆแล้วยูเครนเนี่ยเป็นหมากตรงกลางเสียมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นความขัดแย้งโดยตรงนะครับความขัดแย้งโดยตรงเนี่ยก็คือ2ขั้วอำนาจนะคือขั้วอำนาจเก่านะกับขั้วอำนาจใหม่ขั้วอำนาจเก่าก็คือทางสหรัฐนะครับแล้วก็ตะวันตกนะขั้วอำนาจใหม่ก็คือทางด้านนะตะวันออกนะรัสเซียจีนแล้วก็พันธมิตรนะครับ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งนะครับใน วิกฤตยูเครนเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะของอะไรหลายๆอย่างนะแต่ว่าต่างฝ่ายต่างสมัครใจในการเข้ามาเล่นเกมแห่งอำนาจนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าเราเป็นประชาชนคนทั่วไปเนี่ยนะครับเราควรจะทำอย่างไรนะเดี๋ยวจะมาคุยกัน เราเป็นประชาชนนะคนธรรมดาเนี่ยนะเราควรจะเตรียมตัวรับมืออย่างไรนะครับก็แน่นอนครับเราก็ต้องอยู่นะให้ถูกฝั่งนะให้ถูก เขาเรียกว่าสอดคล้องความเป็นจริงนั่นเองนะเพื่อจะได้ปรับตัวอยู่รอดนะในการเปลี่ยนแปลงนี้ก็แปลว่านะประชาชนคนธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วนะไม่ควรจะแบ่งฝักฝ่ายนะแต่ควรจะเห็นตามความเป็นจริง นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็เตรียมตัวรับมือไว้ด้วยความไม่ประมาทนะจะถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างคิดคำนวณกันมาก่อน นะว่าตนเองเนี่ยจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้อย่างแน่นอน การเข้าสู่เกมนะของการชิงอำนาจนะครับเกมซึ่งจะได้ มันมีผลนะเป็นเกมที่ไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่ zero sum game นะมันเป็นเกมที่เรียกว่า ต่อสู้กันนะมันจะเป็น negative sum game นะหรือเกมที่ ต้องมีเขาเรียกผลได้เสียนะมีแพ้ชนะนะก็คือ เพียงแต่ว่าการต่อสู้กันเนี่ยมันก็ต้องเกิดความเสียหายนะเพราะว่าสุดท้ายมันคือการที่จะชิงกันว่าใครจะชนะและมีอำนาจนะครับในการ จัดระเบียบโลกใหม่นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเดิมพันกันด้วยอำนาจนะเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นว่า รัสเซียก็เข้าสู่เกมนี้นะโดยการเปิดสงครามในยูเครนนะตนเองก็เสียหายไม่เบานะครับเพราะว่า ทางธนาคารโลกก็คาดการณ์ว่า GDP ของรัสเซียก็ติดลบนะแต่ที่ติดลบหนักสุดเนี่ยคือยูเครนนะครับ ส่วนทางด้านตะวันตกนะในยุโรปเนี่ยก็ติดลบนะพอสมควรนะแต่ว่ายังประเมินขณะนี้ก็จะเร็วเกินไปเพราะว่าสงครามนะการแย่งอำนาจนี้มันยืดเยื้อนะครับนะมันไม่ได้จบเร็ว แล้วก็เป็นสงครามที่มีหลายมิตินะสงครามนะทั้งทางการทหารทางเศรษฐกิจการเงินนะมันเป็นสงครามที่สลับซับซ้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่จะทราบผลเนี่ยนะจากความยืดเยื้อเนี่ยมันความเสียหายมันอาจจะขยายบานปลายต่อไปได้ นะกว่าจะรู้ผลเนี่ยคงไม่ใช่ปีนี้65นะคงจะนะล้ำเข้ามาในปี66นะเป็นอย่างน้อยนะครับในสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นใครจะ miscalculation ในเกมครั้งนี้นะเขา miscalculation คือคำนวณผิดพลาดคือต่างฝ่ายต่างเข้ามาเล่นในเกมนี้คำนวณว่าตัวเองจะชนะ ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครจะชนะนะซึ่งที่ผมบอกนะครับปี65นี้จะเร็วเกินไปนะที่จะตอบนะอาจจะเข้าไปถึงปี66นะเป็นอย่างเร็วนะที่เราจะทราบคำตอบว่าใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็จะเป็นผู้ จัดระเบียบโลกใหม่นะครับสำหรับประชาชนคนทั่วไปนะเวลาฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ย นะก็พยายามวางใจเป็นกลางแล้วกัน นะหลายท่านถ้าเกิดว่าไม่สามารถวางใจเป็นกลางเนี่ยนะมันจะเกิดอคติ4ขึ้นอคติเพราะรักอคติเพราะชัง นะโกรธเกลียดอคติเพราะกลัวและหลงมันทำให้เรามองไม่เห็นตามความเป็นจริงแล้วเราจะพลาดโอกาสนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่านะใครอยู่ในฝั่งที่เป็นของจริง นะคำว่าเป็นของจริงนี่ก็คืออยู่ในฝั่งที่เข้าใจนะการเปลี่ยนแปลงตามกฎไตรลักษณ์นะที่เป็นของจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็เหตุปัจจัยของใครแหละของจริง ก็ผมมองว่าฝั่งนั้นแหละนะน่าจะเป็นฝั่งที่ สามารถที่จะนะเข้ามาจัดระเบียบโลก ใหม่ได้นั่นเองนะครับก็ติดตามดูกันต่อนะครับนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะพอผมบอกว่าอะไรเป็นของจริงนะก็ต่างคนต่างก็จินตนาการกันไปนะผมก็บอกนะครับสุดท้าย ก็กรรมมันเป็นของเฉพาะตนนะท่านก็ไปมองเห็นอะไรตัดสินใจอะไรก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ